สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ กลับมาอยู่ในช่องนะฮะเฮียทีเด็ดเฮียแพะนะครับผม เมื่อวานนะฮะ เมื่อวานเฮียให้คู่ยังบอยนะฮะ กับ เอฟ ซี ซูริกนะครับผม ให้ไปหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ ผลสรุปนะฮะ ยังบอยซัดไปสี่เม็ดนะฮะ โอ้โห ตายอีกแล้วครับผม วันนี้นะมาดูทีเด็ดบอลวันนี้นะฮะ <coughs> เฮียให้โปรแกรมนะฮะ กระชับมิตรสโมสรนะครับผม คู่เบนฟิก้านะฮะ เจอกับฟูแล่มนะครับผม เดี๋ยวเฮียพาไปดูนะฮะสถิติห้าเกมหลังสุดนะฮะของแต่ละทีมมันก่อนเลยนะครับผม ด้านเบนฟิก้าครับผมห้าเกมหลังสุดนะฮะชนะไปสี่ แพ้ไปหนึ่งนะฮะตอนนี้ถือว่าฟอร์มนี่ สุดยอดครับ เดี๋ยวกลับมาดูทางด้านฟูลแลมนะฮะของห้าเกมหลังสุดนะฮะชนะไปสองเสมอไปหนึ่งนะฮะแพ้ไปสองนะฮะ ถือว่าฟอร์มยังพอใช้ได้อยู่นะครับผมยังอยู่ในเกณฑ์เนาะ ทั้งสองทีมนี้ไม่เคยเจอกันนะฮะ นัดนี้เป็นนัดกระชับมิตรนะฮะสโมสรนะครับผม แต่เฮียดูจากสถิติแล้วนะฮะ เฮียให้เบนฟิก้าโอ้โหทั้งใจเลยครับผม แต่นัดนี้ผมว่าเฮียว่าเบนฟิก้านะฮะน่ายิงไม่เกินสองลูกนะฮะ เฮียเลยให้นะฮะเบนฟิก้านะครับผมทีเด็ดเลยนะฮะเบนฟิก้าชนะฟูแล่ม สองศูนย์ นะครับผมนัดนี้ฮะ โอเคฮะยังไงถ้าใครชอบนะกดติดตาม TikTok ได้นะฮะทีเด็ดมีทุกวันนะครับผมลงประมาณนี้นะฮะ หกโมงทุ่มหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะฮะ ติดตามกันได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากฮะสวัสดีครับ